ขยะพลาสติกปัญหาใกล้ตัวกว่าที่คิด
คือพลาสติกมันเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว ตั้งแต่ ตื่นนอนมาสมมติว่าคุณดื่มน้ำก็ดื่มน้ำจากขวดพลาสติก คือเราใช้เราเจอมันอยู่ทุกวันอ่ะ
ปัญหาขยะพลาสติก หนึ่งในปัญหาสิ่งแวดล้อมสำคัญที่ผู้คนทั่วโลกกำลังให้ความสนใจ
อย่างที่ทุกคนได้เห็นข่าวขยะที่อยู่ในทะเล ขยะที่อยู่ในป่าที่แบบสัตว์ป่าเข้าไปกินแล้วก็ตายกันเลยในละนาดก็เกิดจากขยะพลาสติก
ซึ่งเราทุกคนต้องช่วยกัน ไม่อย่างนั้นอนาคตของเราจะต้องแย่แน่ๆ
พลาสติกที่ใช้ในปัจจุบัน50%เป็นพลาสติกที่ใช้เพียงหนึ่งครั้งแล้วทิ้ง เช่น ถุงพลาสติก หลอด ขวดน้ำ และโฟม ทุกๆ ปี ประเทศไทยมีขยะพลาสติกเกิดขึ้นประมาณ 2 ล้านตัน โดย 1.5 ล้านตัน หรือ75%ไม่ได้รับการคัดแยกจากต้นทางอย่างถูกวิธี ทำให้ไม่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ รวมทั้งยังหลุดปนเปื้อนสู่ธรรมชาติ และถูกพัดลงทะเลอีกจำนวนมาก
ที่ก่อให้เกิดปัญหาปัจจุบันก็คือในเรื่องของเราจัดการไม่ดีพลาสติกชิ้นใหญ่ๆเวลาลงสู่สิ่งแวดล้อมลงสู่น้ำลงสู่ทะเลก็จะกลายเป็นพลาสติกชิ้นเล็กๆเรียกว่าไมโครพลาสติกสัตว์ทะเลก็กินพวกนี้เข้าไปแล้วท้ายที่สุดคนกินปลา หรือแม้แต่น้ำดื่มที่เราดื่มนะก็มีการปนเปื้อนของไมโครพลาสติก
ถึงเวลาที่ทุกคนต้องใส่ใจ และลงมือทำอย่างจริงจัง มาช่วยกันลดขยะจากพลาสติก เพื่อส่งต่อสิ่งแวดล้อมที่ดีให้ลูกหลานของเรา
พลาสติกเกิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อทดแทนวัสดุธรรมชาติ แต่การใช้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่พฤติกรรมของผู้บริโภค
เริ่มตั้งแต่ในครัวเรือนเองก็คือว่าเราไม่มีการแยกแยะปริมาณรีไซเคิลในเมืองไทยเนี่ยยังอยู่ในอัตราส่วนที่ค่อนข้างจะต่ำ ปัจจุบันผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างจะมีการพิมพ์สัญลักษณ์ recycling number ก็คือการนำกลับมารีไซเคิล
อย่างที่ขวดเนี่ยสามารถที่จะนำกลับไปรีไซเคิลได้นะฮะเรียกว่าขวดเพชรก็จะมีฝาซึ่งเป็นพลาสติกอีกประเภทหนึ่งเวลาเราจะแยกก็ต้องแยกพลาสติกเพราะพลาสติกแต่ละประเภทนะครับก็สามารถนำไปรีไซเคิลได้ไม่เหมือนกัน
วิธีการง่ายๆ คือก่อนทิ้งขยะให้มองหาตัวเลขและสัญลักษณ์ต่างๆ เหล่านี้ เลข 1 PETE หรือ PET พลาสติกใส เนื้อเหนียว ไม่เปราะแตกง่าย ทนทานต่อแรงกระแทก สามารถนำมารีไซเคิลเป็นเส้นใยทำเสื้อกันหนาว พรมใยสังเคราะห์ในหมอน เลข 2 HDPE พลาสติกหลากสี เหนียว แข็งแรง ทนกรดและด่าง สามารถนำมารีไซเคิลเป็นม้านั่งพลาสติก เลข 3 PVC พลาสติกชนิดนี้แข็งแรงมาก ทนน้ำ ทนสารเคมี สามารถนำมารีไซเคิลเป็นกรวยจราจร เลข 4 LDPE พลาสติกใส นิ่ม ยืดหยุ่นได้ สามารถนำมารีไซเคิลเป็น ถุงดำใส่ขยะ ถังขยะ เลข 5 PP พลาสติกน้ำหนักเบา แต่แข็งแรงทนทานต่อแรงกระแทกและความร้อนสูง สามารถนำมารีไซเคิลเป็นแบตเตอรี่และชิ้นส่วนในรถยนต์ เลข 6 PS พลาสติกแข็ง มันวาว ผลิตเป็นรูปทรงต่างๆได้ง่าย แต่เปราะบาง สามารถนำมารีไซเคิลเป็น ไม้แขวนเสื้อ ไม้บรรทัด และแผงสวิตช์ไฟ เลข 7 Other พลาสติกชนิดอื่นๆ ไม่ระบุประเภท สามารถนำมารีไซเคิลเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ แก้วน้ำพลาสติก และขวดน้ำแบบขุ่น
มาร่วมเป็นพลังส่วนหนึ่งที่จะทำให้สิ่งแวดล้อมของเราดีขึ้น
แยกดีรีไซเคิลได้เริ่มง่ายๆจากตัวเรา